สถานการณ์ช่วงนี้เรียกได้ว่าวัดใจนักลงทุนอยู่พอสมควรเลยนะคะ เพราะไม่ว่าจะมองไปที่ตลาดการลงทุนของสินทรัพย์ไหนก็มีความผันผวนแรงในทุกสินทรัพย์เลยละค่ะ แบบนี้เราจะมีทางเลือกของกลยุทธ์การลงทุนยังไงได้บ้างนะคะ มาคำตอบกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ PocketMoney รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิ ใครที่ติดตามข่าวสารการลงทุนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คงจะสังเกตได้ว่าเริ่มต้นมาในปีนี้เนี่ยก็เกิดความกังวลในตลาดการลงทุนในหลาย ๆ ปัจจัยขึ้นมาพร้อม ๆ กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ สงคราม ราคาน้ำมัน การขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะคะ แล้วก็โควิด -19 ด้วยทำให้ไม่ว่าใครก็คงจะต้องตื่นตัว แล้วก็ต้องวางแผนในการที่จะรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นนี้นะคะ ในวันนี้ฟ้าก็เลยหยิบยกมา 3 กลยุทธ์การลงทุนค่ะ ที่อาจจะทำให้นักลงทุนแต่ละท่าน สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับแผนการลงทุนของตัวเองได้ค่ะ กลยุทธ์แรกนะคะ นั่นก็คือการ Selling out ค่ะ นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่ play safe ที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการขายสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มว่าจะเข้าสู่ช่วงขาลง แล้วก็เปลี่ยนสถานะมาถือเงินสดหรือว่าตราสารหนี้ระยะสั้นอย่างเช่นตั๋วเงินคลังแทน เพื่อรอจังหวะที่สินทรัพย์การลงทุนมีการฟื้นตัวนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เป็นข้อจำกัดของกลยุทธ์นี้นะคะ นั่นก็คือว่านักลงทุนโดยส่วนใหญ่แล้ว หรือจะพูดได้ว่านักลงทุนทุกท่านเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คงไม่มีใครที่สามารถรู้จังหวะการลงทุนที่ดีที่สุดได้ล่วงหน้า แล้วก็สามารถเข้าซื้อได้ในราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็ขายในจังหวะที่แพงที่สุดได้เสมอไปค่ะกลยุทธ์ที่ 2 นะคะ นั่นก็คือย้ายมาลงทุนในกลุ่มสินทรัพย์ที่จะได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ กลุ่มสินทรัพย์ที่อาจจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็อย่างเช่น กลุ่มหุ้น defensive stock นะคะ หรือว่ากลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์แล้วก็ทนทานในทุกสภาวะของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นธุรกิจอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ซึ่งก็ต้องพิจารณาคู่กันกับงบการเงินของธุรกิจด้วยนะคะ ว่ามีกำไรแล้วก็มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ ธุรกิจมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีภาระหนี้สินน้อยนั่นเอง หรือไม่ก็อาจจะมองหากลุ่มสินทรัพย์การลงทุนนะคะ ในกลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์นั่นเอง อย่างเช่นกลุ่มของน้ำมันแล้วก็ทองคำค่ะ หรืออาจจะเข้าลงทุนในเครื่องมือทางการเงินที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการทำกำไรในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงโดยเฉพาะเลยนะคะ นั่นก็คือการลงทุนในสินค้าการเงินในกลุ่มของตลาดอนุพันธ์นั่นเองค่ะ อย่างเช่นอาจจะเป็นการขายฟิวเจอร์ซื้อ put option นะคะ หรือว่าขาย call option นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับข้อจำกัดของกลยุทธ์นี้เนี่ยนั่นก็คืออาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มีความเข้าใจในธุรกิจ หรือว่าเครื่องมือการเงินที่อาจจะจำเป็นต้องอาศัยความรู้ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเช่นนี้ค่ะ และการที่เราลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือว่าไม่มีความรู้อยู่เลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวมากที่สุดอีกความเสี่ยงหนึ่งค่ะ และกลยุทธ์สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการออกไปช้อปปิ้งเพิ่มซะเลยค่ะ อย่างที่เรามักจะได้ยินนะคะว่าในทุกวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสเสมอ อย่างในกรณีนี้เนี่ยการที่เกิดช่วงภาวะตลาดที่ผันผวน ก็อาจจะทำให้เราเจอโอกาสที่สามารถเข้าซื้อสินทรัพย์การลงทุนที่มีความน่าสนใจในราคาที่ถูกลงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เราควรจะต้องทำการบ้านด้วยนั่นก็คือการศึกษาว่าสิ่งที่เราสนใจจะลงทุนนั้น ยังคงมีแนวโน้มที่สามารถเติบโตหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วหรือเปล่าค่ะ ตัวอย่างของปัจจัยที่เอาไว้สังเกตหุ้นที่น่าซื้อเก็บในช่วงที่เกิดวิกฤตนะคะ ก็อย่างเช่นการสังเกตว่าธุรกิจนั้นยังคงมีแนวโน้มของกำไรที่เพิ่มสูงขึ้น พื้นฐานของธุรกิจยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็อาจจะมี PE ratio หรือว่าราคาของหุ้นที่ร่วงลงมาเยอะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยถ้ามีปัจจัยในส่วนของระดับมหภาคมาสนับสนุน อย่างเช่นมีนโยบายของทางภาครัฐ หรือว่าความร่วมมือระหว่างประเทศ มามีส่วนเกื้อหนุนด้วยก็คงจะดีมากๆเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งพอร์ตการลงทุนเดิมของเรานะคะ ถ้าหากว่าแม้กระทั่งในช่วงที่เกิดวิกฤตแล้วเนี่ยเรายังคงมองเห็นว่าเมื่อผ่านพ้นวิกฤตไป พอร์ตการลงทุนของเราก็ยังคงมีศักยภาพที่ยังเติบโตได้ตามกรอบเวลาที่ได้มีการกำหนดเอาไว้นะคะ เราก็จะยังคง DCA ในพอร์ตการลงทุนของเราแบบเดิมเพื่อรักษาวินัยต่อไปก็ได้เช่นกันค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเลือกกลยุทธ์ไหนนะคะ ก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้นะคะ ว่ากลยุทธ์ไหนที่น่าจะเหมาะกับเราที่สุดเนี่ยอย่างแรกเลยแล้วก็ควรจะต้องทำความเข้าใจเป้าหมายการลงทุนของเรา แล้วก็การรับความเสี่ยงของตัวเราให้เป็นอย่างดีก่อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าผู้ลงทุนแต่ละคนก็คงจะมีแผนการลงทุนที่แตกต่างกันไป มีเงื่อนไข มีข้อจำกัด มีกรอบเวลาที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกกลยุทธ์ไหนก็ไม่มีถูกหรือว่าไม่มีผิดเลยค่ะ มีเพียงแต่แผนการลงทุนของเราที่เราเองจะต้องรับผิดชอบให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ก็พอค่ะ แล้วติดตาม PocketMoney รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิใน EP ต่อๆไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ